ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยครับ อาจารย์ย่างไปทางไหน
ฮะ
ย่างไปทางไหน
ไปนี่ละ
อาจารย์อยู่ไปทางนี้ครับ ซั่นเดี๋ยวผมสิใส่อยู่นี่แล้วค่ะนะ
เออ นี่
นี่เดี๋ยวผมสิใส่อยู่นี่นะ ใกล้ๆ นี่ละ
เอาสิไปฟังนี่
เออ เพราะว่าอาจารย์มันสองตัวเลย ใส่พื้นที่กว้างหน่อย
อ๋อ นี่
อู้ นกหลายครับพี่น้อง บินขึ้นอยู่นี่เพียบเลยครับ
เคยมาครับ
บ่เคยมาดอก มาฮอดนี่จักเทื่อ โอ้ มีหมายเด็ดเนาะ แต่ว่ามันมาผู้เดียวเนาะ
นี่มันนกมันอยู่ข้างบ้านเขานี่
บ่
ออกมา
เอ้า ผมสิใส่นี่นะนี่ เดี๋ยวอาจารย์ย่างอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวก็ออกมาหากัน
เออ เดี๋ยวมาถ่ายนี่ โอเคครับผม ไปพี่น้อง ติดตามครับผม นกหลายครับพี่น้อง อาจารย์เราสิย่างไปทางพี้ครับ บินขึ้นเพียบเลยครับนก อู้นะ สนั่นเลยครับ ไป โอเค ไปติดตามครับผม มื้อนี้สิมีหมานบ่ครับ ค่อนแลงครับผม